One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้กับช่องสายฟรี channel ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเสี่ยโป้ฟาร์มป่านะครับ ผมก็จะเริ่มจาก buff แดงก่อนนะครับ เอาพี่ทำไมเลน carry อยู่เลนล่างทำไมพี่ฟาร์มจบเลนบนล่ะครับอ๋อวันนี้คือผมเป็นแผนของผมเองนะครับคือผมจะไม่จบเลนล่างนะครับผมจะจบเลนกลางครับคือผมฟาร์มแดงเสร็จฟาร์มฟ้าเสร็จผมก็ให้ carry มาเรียก fight เลนกลางนะครับ การเล่นฟาร์มป่านะครับไม่จำเป็นต้องจบเลน carry นะครับมันแล้วแต่แผนคนเล่นนะครับ ทุกคนเล่นฟาร์มป่าอาจจะเคยโดนด่าว่าป่าทำไมไม่จบเลน carry ว่าแม่งเล่นไม่เป็นว่าโอกากว่าที่จริงมันไม่จำเป็นต้องจบเลน carry นะครับมันขึ้นอยู่ที่แผนเรานะครับ ช่วงต้นเกมเราก็จะฟาร์มไปก่อนนะครับรอเวล4ค่อยเจอกันครับ
Might is the only
มีหน้าไม่เอานะโหเรียบร้อยครับ ไฟนี้น่าจะแพ้ครับ เพราะต้นเกมเราไม่มี damage เลยนะครับ damage เราเบามากครับช่วงต้น แตกหมดครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมา comeback ครับ ลิปโป้ต้องเวล4ก่อนนะครับถึงจะมี damage สูงสุดนะครับแล้วก็ ฝั่งเรามันจะมีลอเลี้ยวมีสลิมเนี่ยสลิมยิ่งไม่มี damage เลยนะครับ <laughs> มาหลอกเงี้ย ยิ่งไม่มี damage เลยนะครับ เราต้องรอสักเวล4นะครับเวล4หรือ8นาทีขึ้นไปนะครับถึงจะโหดนะครับ มาครับเราเวล4แล้วครับเราพร้อมบวกแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ารอเพื่อนเรียก fight ดีกว่าเราจะไม่เปิด fight นะครับเราจะรอล้วงอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มนะครับ รีบฟาร์มรีบหาของรีบบวกครับ ผมจะได้ให้ดูว่าแผนจบกลางกันเป็นยังไงครับ เราก็ฟาร์มเรื่อยๆไปก่อนนะครับช่วงนี้คือเราไม่ต้องรีบไป gank นะครับ เราจะรอดูจังหวะการเข้า fight นะครับแล้วค่อยเข้านะครับหรือเราจะรอเก็บตงก็ได้ครับ เก็บตงคืออะไรครับคือเก็บตกนั่นเองนะครับคือเราไปทีหลังนะครับคือมัน fight กันจบแล้วไงเราค่อยไปเก็บทีหลังนะครับ ผมจะให้เพื่อนเรียก fight กลางกันนะครับอย่าดูนะครับว่าการเก็บตกมันเป็นยังไงครับ ไปไปบวกบวก ผมจะเล็งเซลเซียนก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเอาฮายานะครับ เห็นว่าการเก็บตกมันเป็นอย่างนี้ครับ คือเราไม่ต้องแบบรีบกงรีบแก๊งครับ คือ เข้า fight ยังไงก็ได้ไม่ให้เพื่อนด่าเราอะครับเอาคิวกอดมาทำอะไร มาดิ บวกเปล่า มาแล้วครับ คิวกอดเข้าสู้เราไม่ได้นะครับ มาดิครับ มาดิครับ <laughs> วิ่งหนี ไม่เอาดีกว่า กลับ ไปครับ กลับไปฟาร์มต่อครับ เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆครับ การฟาร์มแบบผมจะเน้นแท็กคลิปกลางเป็นหลักนะครับ ล่างเขามีประเด็นนะครับ
Might is the only truth.
เราจะปล่อยเข้า fight กันก่อนนะครับ เราค่อยไปเติมทีหลังนะครับ คือยังไงเราก็ไปทันครับ เวลาไปเติมเพื่อนนะครับ กะเวลาดีๆนะครับ กะเวลาให้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่แบบ เข้าไปแล้วเพื่อนตายหมดแล้วเลือดฝ่ายตรงข้ามเลือดเต็มแล้วเข้าไปเงี้ยเราตายเองนะครับ
To know.
บวกครับบวกมาครับ เราจะรวบหมดเลยนะครับ ดูครับ ตีเข้าไป เนี่ยสองตัวเนี้เราจะรวบเลยนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้หนีนะครับ แตกแตกครับเรียบร้อย เก็บ4ผมได้ตัวหนึ่ง fight เสร็จรีบกลับมาฟาร์มครับ ปล่อยให้เพื่อนทำหน้าที่ไปครับ เรามีหน้าที่ฟาร์มฟาร์มอย่างเดียวครับ ทำไมพี่ไม่เอาป้อมหรอครับ ให้เพื่อนทำหน้าที่ไปครับ ให้เพื่อนเอาป้อมไปครับ เรามีหน้าที่ฟาร์มฟาร์มครับ ฟาร์มแก๊งฟาร์มแก๊งอย่างเดียวครับ
Your team has destroyed a tower.
Is there anyone out there who can give me a challenge?
Ultimate. Double kill.
Might is the only truth.
รอเรียกเขาจะแย่งซีนเราเปล่าเนี่ย ฟาร์มเสร็จรีบไปแท็กคลิปเลนกลางต่อนะครับ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
An ally has been defeated.
ได้ตอดๆก็เอานะครับ เพื่อเบ่งบารมีใส่เขานะครับ เพื่อข่มขู่เขาครับ เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเขากลัวเราครับ ไปครับ ผมจะไปเอาคลิปกลางก่อนนะครับ ค่อยลงมา buff แดงต่อครับ เหมือนด้านบนเขามีประเด็นนะครับ ปล่อยเขาบวกไปครับ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเราได้คลิปกลาง3ชุดแล้วนะครับ แถมยังได้ป้อมฟรีอีก เนี่ยถึงเราจะเดินตามขึ้นไปเราไม่ทันนะครับ เราเอาป้อมก่อนนะครับ ค่อยเดินขึ้นไปก็ได้ครับ
An ally has been defeated.
No one can stand against me.
ไปครับ เราจะไปเก็บตกกันครับ
Your team has destroyed a
เพื่อนเราน่าจะไฟแพ้นะครับ เพราะฮีโร่ช่วงต้นเกมเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ เราต้องรอจังหวะนี้อย่างเดียวครับ จังหวะเขาใช้ skill ให้หมดนะครับ มาเลยครับ เอาหิวโตโร่ครับ โตโร่เขาหิวครับ ฮายาเขาไม่ยอมมาต่อ fight นะครับ ถ้าฮายามาผมน่าจะไม่ไหวนะครับ ไปครับ ได้สองได้สองครับ แล้วก็กลับเลยนะครับ ฮายาเขากลัวเรานะครับ บารมีเราสูงส่งไปอย่างนี้แหละ เจอเสียโป้เข้าไป fight เสร็จเหมือนเดิมครับ รีบกลับมาฟาร์มครับ
Face my wrath!
ผมแนะนำการเล่นลิปโป้นะครับว่าต้องจบก่อน 14 นาที 15 นาทีนะครับ เพราะหลังจากนั้นขึ้นไปนะครับลิปโป้มันจะอ่อนลงนะครับ มันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งเขาเก่งกว่านะ ครับ ตอน late game
Is there anyone out there who can give me a challenge?
เนี่ยอย่างกับไฮยาเตะอย่างเงี้ยนะ late game ขึ้นไปเนี่ยเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ เข้าไม่ถึงตัวเขานะครับ แต่ผมก็จะไม่จบ 14 นาทีเหมือนเดิมครับ คือผมจะยื้อให้มันตึงๆ แล้วก็มีแผนทีเดียวจบเลยครับ คืออยากเล่นเกมตึงๆนะครับ
No one.
ไปบวกกันแล้ว โตโร่โตโร่อ้าวลาดไปหนึ่งช็อตครับ
And stay down!
An ally has been defeated.
กลางน่าจะมีประเด็นนะครับ รอเลี้ยวห้าวตีนมาครับ ดู ไม่เป็นไรครับ เราเติมไฟทันครับ มาครับ บวกบวก เอาเซลเซียนก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกเลย แข็งเหรอ นี่แตกไปครับ ไฟเสร็จเหมือนเดิมครับ รีบกลับมาฟาร์มครับ
No one can stand against
Enemy ultimate.
ฟาร์มป่าบนเสร็จเรารีบไปเอา creep เลนบนเลยนะครับ ปลาไหลปลาไหลไปไหนมาก่อนดิอย่าเพิ่งหนี แหม เอาปลาไหลก่อนแล้วกันครับ มาครับ ตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับ เมื่อกี้ผมยืนวนๆทำไมครับเพื่อทำให้ skill 2เขา เหลือเวลาน้อยนะครับเพื่อที่จะให้เขาตีดูดเลือดสู้เราไม่ได้นะครับ เรายืนรอ fight เลยครับให้สลิมล่อตีนนะครับ มาครับ
Who dares oppose my
ฟิกหนีไม่เป็นไรครับเอาโตโร่ก็ได้ โตโร่ก็หนีไม่ได้อีก ไม่เป็นไรครับ รอรอบหน้าครับ
An enemy has been defeated.
ตี creep ตัวนี้เสร็จเราก็จะทำ creep wave ล่างนะครับ
Your team has destroyed a tower.
พยายาม ดัน creep สูงๆไว้นะครับ
An enemy has been defeated.
I am the best warrior between heaven and earth.
แวะเอาให้หมดครับคลิปเขาอะ เผื่อได้ป้อมล่างนะครับเราจะแอบสักนิดนึงนะครับ เผื่อไม่มีคนมาละไม่ทันละ ไม่ได้เราก็ไม่เอานะครับอย่าฝืน โยกไปกลางดีกว่า
Is there anyone
เดี๋ยวเรารอ skill 1แล้ว cooldown นะครับเราจะเอาเซลเซียนนะครับ มาแล้วครับ แตกไปเลยครับ ถอยก่อนนะครับ ฮายาหิว
Ally has
ไม่ตายหรอครับ คำนวณไปแล้ว เราจะไม่กลับบ้านนะครับเราจะรอ ulti cooldown เสร็จแล้วเราค่อยใช้ ulti ตีดูดเลือดเอานะครับจะได้ไม่เสียเวลากลับบ้าน
I bow to no one.
เคลียร์คลิปตัวนี้เสร็จแล้วรีบไปเอาคองดีกว่า ไล่ซูเปอร์แมนเขาก่อนนะครับ มา เอาคองกันเลย
My wrath! I am the best warrior between heaven and earth.
ดันกลางกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะเล็งเซลเซียนก่อนนะครับ เพราะมันตัวมันน่ารำคาญมากครับ ครับ ไม่รอดแล้วครับ แตกครับ เรียบร้อย หายาหายา ไม่ตายหรอกครับ ก็มาดิก็มาดิ เขาอยู่เลนกลางกันนะครับ เราทำคลิปเว็บบนได้นะครับ
Been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนเราไฟแพ้นะครับ ไม่เป็นไรครับ
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
Who dares oppose my might?
รีบไปเคลียร์คลิปกลางนะครับ เดี๋ยวป้อมแตกครับ นี่ skill เคลียร์ creep ก็พอนะครับ เราจะไม่เข้านะครับ
I am the best warrior
จะมาเวียดป่าเรามาเลยครับ กลัวเราคิดว่ากลัวเราสองเนี่ย ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ ไม่ตาย มีตายเกิดครับ ไม่เป็นไร
Ally has been defeated.
หนีก่อนนะครับ
Your tower has
เดี๋ยวเราเปลี่ยนของก่อนนะครับ
Your tower
ออกเป็นเกาะกันเวทเล็กดีกว่านะครับ ไกอา standard เนี่ย
An enemy
เพื่อที่เราจะล้วงเซลเซียนได้ง่ายขึ้นนะครับ
Double kill.
เดี๋ยวเราจะเคลียร์คลิปไปด้วยนะครับ แล้วก็ปิดเขาด้วยนะครับ
No one can stand against me.
ตีคลิปไปด้วยปิดไปด้วยนะครับ มา โตโลโตโลโตโลแตกครับเรียบร้อย หลังจาก 14 นาทีนะครับลิปโป้จะเริ่มทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ ตัวฮีโร่มันจะอ่อนลงนะครับ ไปเอาป้อมบนดีกว่าครับ เกมมันจะตึงมากนะครับ ถ้าหลังจาก 14 นาทีขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมีแผนครับ เดี๋ยวเราไล่ซูเปอร์แมนให้เพื่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนเราจะเล่นยากครับ
Who dares oppose my might?
เอาซูเปอร์แมนก่อนแล้วกันครับ ไม่งั้นเพื่อนเราเล่นยากมากนะครับ ถ้าไม่เอาซูเปอร์แมนก่อน ครับ ถอยก่อน ถอยก่อน รีบไปเอาคองกันดีกว่า มาครับ เอาคองไม่น่าทันนะครับเขาน่าจะเดินลงมาดูแล้วนะครับเราเดินออกมาก่อนนะครับเราแอบตรงไว้ตรงนี้นะครับ มาเราจะเดินไปขู่เขาสักหน่อยนะครับเพื่อที่ไม่ให้เขาเอานะครับ มาแล้วเอาต่อเลยแล้วกัน แล้วไล่เขาก่อน อ้อมไปเอาเซลเซียนดีกว่า ไม่ได้ครับถอยก่อนครับ มาครับดูเหมือนเขาจะห่วงบัฟแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะเล็งเซลเซียนก่อนนะครับ มาครับตี ตีแตกไปหนึ่งครับ โตโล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 โตโนโตโลหรือโตโน่ ไปครับหุบวงในดีกว่านี่ฮายานะครับไม่งั้นเราตายฮายาเตะนะครับ ไปครับเอาคองครับ
Who dares oppose my might?
เอาคองเสร็จผมจะปล่อยมังกรทิ้งบนเลยนะครับ ผมจะไม่ไปปล่อยบ้านนะครับผมจะปล่อยทิ้งเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแผนจบเลยนะครับ
Your team has destroyed a
เลยนะครับผมต้องทำ wave ก่อนนะครับ ทำ wave creep ก่อนดัน creep สูงๆขึ้นไปก่อนนะครับ
An ally has been
เสร็จปุ๊บ ปล่อยมังกรครับ เดี๋ยวไล่มันก่อน ไล่มันก่อนครับ ดัน creep สูงๆขึ้นไปก่อนครับแล้วก็ถอยมาครับแล้วก็มาทำ wave กลางต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปตายเลนกลางกันนะครับ ผมตายเพราะอะไรครับเพื่อที่จะให้มันมารวมไฟขึ้นบ้านเราครับยังไงผมก็เกิดทันครับผมคำนวณเวลาไว้แล้วครับ ผมยอมตายเพราะอะไรครับเพื่อที่จะไม่เข้าเดฟบ้านนะครับยังไงเขาต้องดันบ้านเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาดันนะครับคือผมเกิดทันอยู่แล้วครับ เขาบวกในป้อมยังไงเขาก็บวกแพ้เรานะครับเรามีรอเลี้ยวครับ เห็นไหมครับเราตายเนี่ยฝั่งเขากล้าเดินออกจากบ้านแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ตายเขาก็ยังเดฟอยู่นะครับเกมก็จะตึงเข้าไปอีกนะครับ กลางมีประเด็นนะครับ ไปบวกกันแล้วครับ ดึงสวยครับดูครับผมมีล้อเลี้ยวครับฝั่งผมมีล้อเลี้ยวครับเลดมามันโหดมากครับ
Enemy has been defeated.
คือเลดมาฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวที่จะหยุดรอเลี้ยวได้เลยครับ มาผมจะเกิดแล้วนะครับผมจะไปเคลียร์เลนบนก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไปตีป้อมครับ เห็นว่าผมเกิดทัน นะครับจบง่ายๆเลยนะครับดูนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีตัวหยุดรอเลี้ยวได้คือโอกาสแพ้เขาสูงมากครับ น่าจะจบแล้วนะครับทุกคน
Who can give me a challenge?
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย